ก็มีแม่เคียงฝัน ช่วยผลักดันให้ถึงดวงดาว ที่ชื่อว่าแพรวพราวแสงทองครองใจแฟนแฟน บาดาลของเธอจากสายเลือดพ่อสอนให้หนักแน่นแต่สิ่งที่หวังคือน้ำใจแฟนช่วยเป็นอ้อมแขนรับใจดวงนี้แต่สิ่งที่หวังคือน้ำใจแฟนช่วยเป็นอ้อมแขน ให้ชื่อ แพรวพราว ละหนทางดาว ก้าวมายืนจุดนี้ ย้อนมีบุพการีและแฟนที่คอยเสริมส่ง ละเม็นสีดังบ่ลืมโลก แล้วยังคงคิดฮอดพระคุณท่านแม่นบ่ลืม ละภาพความหลัง ใจแพ้วยังปราบปลื้มน้ำตาซึมบ่เลือนหาย ขอบพระคุณ ทุกแรงใจ ทั้งมาลัย และรอย ยิ้ม สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเจ้าค่ะ สวัสดีพี่น้องชาว นาไทยใหญ่พี่น้องเสนาคณิคมค่ะ ฝากเสียงสำเนียงเรียมร้อย แจกคำจากใจแพรวแพรวส่งมาแฟนจ๋าแฟนแฟนอย่าเพิ่งด่วนลาอย่าลืมหมอลำบานนาให้ดังก้องฟ้าเป็นดาวกลางใจฝากไว้กลางใจตลอดไปเด้อแฟนทุกคน บ้านนอกเดินทางแพรวพราวจากยโสธรมาขับทางท่ามกลางแสงไฟ ก้าวเป็นแดนเซอร์อายุสิบเอ็ดแม่เคียงข้างใจ ฝันมายืนหลังไปพ่อผู้สมุนไพรผู้ชี้ทางนำตอกย้ำทุกครั้งศรัทธาผู้มี อบอุ่นแรงใจมากเหลือกันนะหากแม่มองมาคงรู้ลูกสู้แค่ไหนแม่คือต้นแบบให้แพรวพราวเป็นเรื่องหลักใจอดทนและมีน้ำใจคอยเอื้อเฟื้อเมตตาปราณีที่ลูกได้ดีก็เพราะมีแม่คอยชี้นำ ไม่มีอาชีพเป็นต่ำชาติทำด้วยใจ แม่เคลื่อนไหวบ่ต้องก่อนหลังยังดังก้องหู ลูกขอสั่งต่อเจตนารมณ์ที่แม่พาสู่ประกาศให้โลกได้รู้ลูกเป็นลูกแม่ผ่านรอยความจำประกาศให้โลกได้รู้เป็นลูกแม่เทพผ่านรอยความจำ อบอุ่นแรงใจมากเหลือกันนะหากแม่มองมาคงรู้ลูกสู้แค่ไหนแม่คือต้นแบบให้แพรวพราวเป็นเรื่องหลักใจอดทนและมีน้ำใจคอยเอื้อเฟื้อเมตตาปราณีที่ลูกได้ดีก็เพราะมีแม่คอยชี้นำ ไม่มีอาชีพเป็นต่ำชาติทำด้วยใจ แม่เคลื่อนไหวบังเขาก่อนหลังยังดังก้องหู ลูกขอสั่งต่อเจตนารมณ์ที่แม่พาสู่ประกาศให้โลกได้รู้ลูกเป็นลูกแม่ผ่านรอยความจำประกาศให้โลกได้รู้เป็นลูกแม่เทพผ่านรอย คุณหลายๆค่ะ ใจพยายามมีภาพความจำเคยลำบากกันแม่ใจพยายามมีภาพความจำเคยลำบากกันแม่ตั้งแต่แก่ก่อนมีความคิดหอดในแม่ที่กันล่างจะเดินหลังห่างคำสอนของแม่ก็เป็นพลังด้วยใจแน่วแน่ หากแม่ ยังแค่ขอเสียงด้วยขอเสียง ด้วย
เอฟ ซี แพรวพราวขอเสียงหน่อยจ้า
เสียงปรบมือสดๆนะคะ เสียงอีหยังล่ะ
เสียงผู้ใดห้องเสียงกระเทย
เสียงกระเทย
นี่ กราบสวัสดีพี่น้ ค่ะ สวัสดีพี่น้องเจ้าภาพ สวัสดีทีมงานเจ๊หมวยเจ้าภาพใหญ่ใจดีนะคะ ตลอดจนคุณแม่นะคุณแม่น่ารักมาก คุณยายน่ารักมากๆเลยนะคะใช่ละคุณยายเพิ่นเมื่อยละบอกเมื่อกี้นี่ไปนั่งละบ่ <laughs> โอ้ยสวรรค์อันวัยรุ่นสุดสีชมพูหน้าเวทีเด้ อะขอเสียงวัยรุ่นหน่อยเร็ว ป้าเห็นว่าคุณแม่เพิ่นยังเป็นวัยรุ่น รุ่นนี้ละเทาว่าเป็น
เอาคือว่าเถ่าบ่เป็นแม่
เอาเพิ่นมีดนตรีในหัวใจเพิ่นมวนอยู่ว่าเศร้าเนาะ
อ๋อ
นะคะ มือสิบนิ้วแพร่เพร่าก็ขอกราบสวัสดี
มือจับไมค์หัวใจเพื่อแฟน ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่แฟนตามเป็น เอฟ ซี จากเน็ตไอดอลหนุ่มอุดรแรมร้อนหลายปี สู่เมืองฟินแลนด์กลับมาตอบแทนแฟนหน้า เวที ด้วยความรักและปราณี จึงมีวันนี้ ไม่ลืม ผู้สาวอำนาจเจริญขอเสียงหน่อยเร็ว สวัสดีครับ ฝากเสียงส่งท้ายรวมหัวใจเป็นรังหัวแดงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่แฟนตามเชียร์ไม่นายฝ่าเส้นทางจนดิ้นรนจากเมืองมาไกล มาคู่หวังใจแพรวพราวด้วยรักผูกพัน วอนแฟนต้นทางอย่าลืมกันเมื่อวันห่างไกล ผมผมสู้ไปด้วยหัวใจที่แนบความหวัง มาถึงจุดนี้ก็เพราะมีแรงใจทุกทางเพิ่มความอ้างว้างเป็นเสบียงหาความชื่นใจ ขอเสียงคนโสดหน่อยเร็ว มือจับไม้หัวใจเพื่อแฟนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่แฟนตามเป็น เอฟ ซี จากไอดอลอุดรแรมร้อนหลายปี สู่เมืองฟินแลนด์กลับมาตอบแทนแฟนหน้าเวทีแต่ความรักและปราณีจึงมีวันนี้ไม่ ลืมใจทุกครั้งเพราะแฟนกันช่วยเชียร์เสมอ ความเศร้าที่เจอเห็นหน้าเธอก็คลายความท้อเส้นทางสดใสเพราะแห่งใจจากแฟนมารอจะกี่พอสอก็มีเป็น ขวัญใจแฟนแฟน ขอบพระคุณมากมายครับผม ขอบคุณครับ ขอเสียงเจ้าภาพหน่อยเร็ว ขอบพระคุณครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ มือจับไม้หัวใจเพื่อแฟนผู้ใหญ่บ้านแลนที่แฟนตามเป็นเอฟซี จากที่ดอมยอมแรมมาหลายปี สู้อย่างฟินแลนด์ก็มาตอบแทนแฟนหน้าเวทีด้วยความรักและปราณีที่วันนี้ไม่ ลืมใจทุกครั้งเพราะแฟนอยากช่วยเชียร์เสมอ ความเศร้าที่เจอเห็นหน้าเธอก็คลายความท้อเส้นทางสดใสเพราะเห็นใจจากแฟนมารอแต่กี่พอสอขอให้เป็น ขวัญใจแฟนแฟน ใจยังปลื้มผมยังบ่ลืมตัวแรงใจตอนรับใจยังปลื้มผมยังบ่ลืมตัวแรงใจตอนรับทั้งแฟนคลับเป็นที่มาอยู่จนมาหอดถึงวันแต่กี่นานวันผมยังซึ้งใจกับสุขมาลัยน้ำใจแฟนๆผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ให้เชียร์ไว้ ให้เชียร์ไว้ เจ้าภาพเมาไปเนาะ ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับผม เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับผมขอบคุณครับหลงมาผัวเขาผัวไผ่ไหนไง
ผัวอีแพ้วพ้าวแล้วว่า
เธอเสียมากไขมันนะคะรอน ขอบคุณครับขอบคุณครับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คนเก่าคนเดิมครับผมเพิ่มเติมปีนี้มา ลูกสองคนระบอกแพ้วแพ้ว
ลูกสอง
โอ้ยมานายหมอลำแต่นอ
เป็นยังไง
ม่านตะทองม่านตะทอง
เอา
ขอบพระคุณบักม่วงแล้วก็บักถั่วด้วยนะ
สิมาโทษว่าเฮาม่านท้องม่านท้องจะไหนเจ้าของเป็นผู้เสื่องเนาะ
พอดีละขออยู่ไปฝากน้องนาริตาเนี่ยขนมหวานพอดีเนี่ยขอบพระคุณครับ
ได้ยินข่าวว่าอีพ่อแพ้ท้องแทนเมียติคือได้บักส่งมาเฮ็ดกันเนี่ย
เอาบักถั่วมาเนี่ยมันเสียไอตึมอ่ะ
มาเฮ็ดคือมาเฮ็ดคือแท้
คือคือนะครับผม
อุ้ย
เพราะรักจึงให้เพราะรักจึงมอบวันนี้ขอบพระคุณเจ้าภาพเจ้าศรัทธานะครับผมเอาแสงทองฟินแลนด์มาสร้างความสุขความสนุกสนานให้พี่น้องห้างอำนาจเจริญ
แม่นค่ะ
ใกล้ๆบ้านเฮานี่นะพี่น้องเพราะว่าหมอลำก็อยู่เลิงนกทา
ค่ะ
ครับผมอยู่ใกล้ๆนี่ละห้างกันยี่สิบห้ากิโลบ้านหมอลำก็ได้พี่น้อง
ค่ะ เห็นคอมเมนต์หนึ่ง
ว่ายังไงครับแม่
สงสัยสิเป็นหลานสาวเจ้าภาพเพิ่นติดสอบว่าซั่นมื้อนี้เพิ่นบอกว่าโอ้ยตาว่าซั่นมื้อนี้เป็นงานเฮ็ดบุญหาตา
คือว่าจังไหนล่ะ ครับผม
เออเพิ่นก็เลยว่า อ่าเห็นแล้วน้ำตาสีไหล เพราะว่างานนี้ยิ่งใหญ่มากนะคะต้องขอบคุณเจ้าภาพใหญ่ใจดีเจ๊หมวยแล้วก็ครอบครัวคุณยายนะคะ
ครับ ครับ
ที่จัดงานนี้ได้ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะถือว่าบารมีเพิ่นหลาย
ครับผม
นะคะหลานเพิ่นกับคอมเมนต์ว่าโอ๊ยน้ำตาสีไหลบัญชดาเออเห็นงานออกมาบรรยากาศแบบว่าอบอุ่น
ครับ
แล้วก็พี่น้องไม่กำลังใจหลายมีผู้หลักผู้ใหญ่มาให้กำลังใจ
อ่า อ่า
มาให้ความอบอุ่น เห็นภาพแบบนี้ ตาคงมองมาจากบนสวรรค์คงจะมีความสุขมากๆนะคะขอเป็นกำลังใจให้สำหรับทีมงานเจ้าภาพด้วยนะคะ
คงดีใจครับผม อ่าเอาเสียงปรบมือครั
มีความสุขมากๆนะคะ
บ อันมู่เจ้าเห็น